เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าตัวละครที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือมิสเตอร์ HEARTROCKER นั่นเองนะครับ ยูทูบเบอร์ชาวไทยที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมนะวันนี้ตัวละคร HEARTROCKER นะครับผมได้ถูกนำเข้ามาเป็นฆาตกรในเกม Home Sweet Home Survival เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นนะครับผมนะก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดู ความสามารถ ของตัวละคร HEARTROCKER ก่อนนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับปล่อยคลื่นเสียงออกไปทางด้านหน้าเป็นระยะ 13 เมตร เมื่อผู้รอดชีวิตโดนคลื่นเสียงจะทำให้ไม่สามารถใช้ไอเทมและเคลื่อนที่ช้าลงด้วยอ่ะโอเคหลังจากรู้ความสามารถแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นขอกำลังใจนะครับผมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมาเจอกัน มาว่ะสุสานรถครับเด็กๆ <laughs> skin ใหม่ของเขาเฟี้ยวไหนมาดิ มาว่ะพี่เอก HEARTROCKER หม่งไปทีนึงก่อนอุ้ยท่ามันเท่จริงๆว่ะ ชอบนะเฮ้ยผมต้องรีบตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้มันเป็นที่จุกเด็กครับ ต้องรีบพังให้หมด ตรงนี้นะตรงนี้นะเน้นๆเลย โอเคผมจะเริ่มล่าแล้วนะตอนนี้ โห ลอง skill กันหน่อยนะแป๊บนึง เฮ้ยมีคนอยู่นี้นี่ไงทุกครั้งที่ทำอย่างเงี้ยมันจะมีออร่าผู้รอดชีวิตนะครับผม ฟรีไปก่อนเลยหนึ่งทีรอน
ลงไปที่ช่างเถอะ
<laughs> มา นิพา แกมานี่เซ่นิพา เอาไม่รอดนั่นน่ะ นี่ไงล่ะเอาไปก่อนเลย เดี๋ยวทำลายตรงนี้เลยครับปึ๊บ นิพารอน่ะหมดไปละ สวยครับ ผมจะพังประตูให้หมดก่อน จะเล่นนิพานี่แหละ นิพานี่แหละ ตัวบางครับนิพา เอาก่อน นี่ไงล่ะบางจริง
ไอ้ มือยังไงแล้ว
เด็กดื้อต้องโดนอะไร <laughs> เด็กดื้อต้องโดนอะไรตัดมือยังไงล่ะ มีป่ะตรงนี้ มันจะมีนะมันจะมีนะ แอบบ้าเราอะ ตรงนั้นมีคนใส่ มาแล้วนะมาแล้วนะ <laughs> มาติดเต็ม เอาไปก่อนเลยนี่เอาไปก่อนเลยหนึ่งเสียง เอาไปก่อนเลยหนึ่งเสียงมีคนชุบนิพาหรือยังเอ่ย กำลังมีคนจะชุบนั่น
เต็มหลังเลยทีเดียว
เอาไปก่อนหนึ่ง ใช่ครับเต็มหลังเลยครับพี่เอก เอาไปอีกที
โอ้ย
เสริมแรงหน่อยเว้ย ดูดดูดดูดตรงนี้ไปไม่ได้แล้วตัน มันเข้าตู้เหรอ ทุบมง เอ้ยตาย วู้ฮู้ สุดยอดว่ะพี่เอกโคตรตึงผมจับพี่ผมเล่นผีไม่เคยเก็บสี่เลยนะเว้ยแต่ผมจับตัวละครเนี่ย ตายเรียบ อุ้ยมาดิ มาดิ เจ็บนะโดดอย่างนั้นเจ็บนะหนุ่ม เดี๋ยว เอาไปหนึ่งเสียงก่อนเลยละกัน ฟาดไปก่อนหนึ่งที
หัวใจ
เอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เอาไปทิ้ง
ตีแล้ว
มาปิดประตูเปล่า ว่าแล้วเชียว ไม่ใช่ปัญหาของพี่นะน้อง หมดมันหมด นี่ไงล่ะ ว้าว โอ้ยสะใจว่ะ มันพูด ทำอะไรเอาไปก่อนหนึ่งฮิต
หัวใจ
มาก่อนเฮ้ยมีดเปล่ามีดเปล่า มีดเปล่ามีดเปล่า นั่นแน่ไอ้นี่ จะลองของเหรอ เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดทุบเลยเดี๋ยวก่อนพี่มีคีย์บอร์ดนะน้อง นี่ไงล่ะตายสาม skill ดีจริง ดู คือถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยระยะ13 เมตรน่ะคือจะเห็นเลย เดี๋ยวก่อนน่าจะไป regroup ตรงไหนแล้วเปล่า เฮ้ยมันเหลือคนเดียวนี่นาตัวเมื่อกี้ นู่น มันเหลือคนเดียวนี่ผมเดี๋ยวก็มันชุบขึ้นมา
พวกมึงจะได้รู้ว่ากูเจ็บยัง
เรียบร้อย จ้าเอตันหรือเปล่า มาดิ
นี่ยังไงสิ
นี่ไงล่ะ มันยังไงสิ มันยังไงสิมันยังไงสิ นี่ไงล่ะ
มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ
ขอละกัน นี่โคตรตึง เก็บหมดว่ะน้องๆ แหม่เสียงหายใจพี่แกดังมากมา อยู่กับตัวละคร HEARTROCKER เหมือนเดิมนะเกมอีกเกมหนึ่ง เกมเดียวมันไม่อิ่มนี่ไงมงไปทิ้ง ผมว่าการทำลายประตูหน้าต่างเนี่ยเราต้องเก็บไว้บ้างเว้ยเพราะมันเป็น skill ค้นหาของตัวละครเขานะ จริงตัวละครพี่เอกเนี่ยค้นหาด้วยการแบบทำลายสิ่งของนะ รัศมี13 เมตรเนี่ยนะถ้าเรา อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยแล้วเรามงไปเนี่ย บอกเลยว่า เจอแน่นอนนี่เขาเกิดฝั่งนี้ครับเห็นละ เขาเกิดฝั่งนี้แล้วเนี่ย สนามนี้จุกง่ายด้วยประเด็นหลักเลย นี่เขายังไม่ได้พังตรงนี้สวยเลย นี่ไงเจอละ เอาไปก่อนหนึ่งที <laughs> โอ้ยจะจิตตามแล้วว่ะ มาสิ ยังไงยังไง นิพราขึ้นบนเหรอ เอาไปอีกหนึ่ง
เด้
อ่ะยังไง ยังไงไม่อยากอยู่กับพี่เอกเหรอ วู้ฮู้ เฮ้ยวากไปทีว่ะสุดยอดว่ะ ตัวพี่เอกโคตรตึงเลยนะเนี่ยของจริงนะเนี่ย พังประตู ตามหลักเล่นเขาก็ต้องพังประตูก่อนปะวะ จะได้เขาจะได้ไม่มีจุงไง นี่ผมหม่งแม่งหมดเลยประเด็น เฮ้ยเหลือตู้ไว้ดีกว่าครับเอาตู้ไว้ เหลือตู้ไว้ เอาไปก่อนเลยนี่
แหว
แม่ เฮ้ยหายหาย เฮ้ย มา มาใกล้ๆสิ นี่นะ มันเป็นยังไงไอ้หนุ่ม เอาเด็ก นี่ผมยังไม่ได้ใช้ skill วากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอดี นั่นแน่ <laughs> แอบตู้อะเราอะ นี่โดนหรอเฮ้ยไม่โดน โดน ยังไง ยังไง เอาดิหมดเปล่าหมดเปล่า
ไอ้
<laughs> อันนี้เสียงผมเองอันนี้เสียงผมเอง เสริมแรงหน่อยโว้ยตอนนี้มันต้องสะบัดเมาส์นะตอนนี้มันดิ้นนะ นี่ไงไงล่ะ
ขอมาแล้วกัน
ขอละกันมือเนี่ย อุ้ยตายเลย ตะเถน ปวดหูอ่ะปวดหัวเราอ่ะ ลงลิฟต์เปล่า ลงลิฟต์ก็มา พี่ก็ไม่หวั่นนะน้องๆนี่ ออกมาเดออกมาเด โดนไปก่อนเลยหนึ่งที ยังไงที่พา โอ๊ยจะจับแล้ว อย่าเล่นกับพี่เอก ฟาดไปเลยนี่กระติบ ข้าวเหนียวนี่ ยังไงยังไงวิ่งหมดวิ่งหมด แตก
นี่เลย
ฟาดไปที่หัว ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นนะหนุ่ม ผมเปิดสวยมากเลยเนี่ยเปิดตายหนึ่งเลยอ่ะผมวิ่งไปเจอพอดีไง นะขอดูตรงนี้นี่มีคนอยู่เปล่า รอบๆไม่มีใครอยู่นะตอนนี้ โอเค สองหน่อกำลังชุบหรือเปล่านะนี้ <laughs> นี่ไงล่ะได้วันฮิต ยังไงหม่งไปทีนึงหม่งไปทีนึง ยังไง เอาไปทิ้ง
จะรีบไปไหน
กิด ทันปะวะน่ะ ไปไหนละโอ้โหมันวิ่งเร็วจริง เฮ้ยเจอ หมดเปล่าหมดเปล่าหมดเปล่าเราเฮ้ยวิ่งหมดวิ่งหมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแผ่วไม่มีของด้วย อุ้ย นี่ไงล่ะคาตู้
ขอมาแล้วกันนะ
ขอละกันนะมือเนี่ยนะหนุ่มหม่งไปทิ้ง สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตัวพี่เอกสุดยอดจริงๆ ปึ๊บ หาก่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย ตีดิถ้ามันจะ นี่ไงล่ะหมัดแลกหมัด อะไร อะไร นี่ไงล่ะ แบบลงน้ำหนักอะ นี่ไงล่ะมาดิ
ใช่
กิด สวยพี่ ผมคุมพี่อยู่ อืดจริงๆไอ้อ๋อง มาดิ
เด้
ได้หมดอะมาดิ แตก
มานี่เลย
ฟาดเข้าไปที่หัว
ไม่ต้องเล่น
ตึงว่ะตึงว่ะ ตายสองแล้วเหลือนิพาตัวเดียวด้วยแต่ผมจะรอ skill นะ เฮ้ยนิพากำลังดึงเลย Holy shit นิพา กำลังเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วด้วย ต้องสวยดิมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวนิพา แล้วฉันก็เอาแกเลยยังไงล่ะนิพาเอ้ย โดดไปก่อน โดดก่อน กีด สวย ครู กีดกีดแล้วก็กินไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวใจเย็นยังตีไม่ถึงตรงนี้ ไอ้
โอ้
เอ้ย
ถึงหัวใจ
หวดแม่ง โคตรมัน นี่ไงล่ะ2 ทีเท่านั้น
ได้ข่าวว่าหนีเก่งเหรอเราอะฮะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวรอ skill ครับเดี๋ยวรอ skill หายตัวสุดท้ายจบละ แตกหมดแน่นอนเกมนี้ confirm อยู่ข้างบนนู้นเลยเหรอ ตัวละครพี่เอก HEARTROCKER god มากๆผมบอกเลยว่าอุ๊ยมงเลย แม่ลืมทำลายไว้ เฮ้ยนั่นแน่ไอ้นี่นี่ กรีดดิ มาละมาเหอะ เฮ้ยมี stun ให้ตายสิ โรบิน หมดแล้วมั้งประตูตรงเนี้ยทั้งหนุ่ม ยังก่อนหลบได้ หมด เอาไปก่อนหนึ่งหมัด เฮ้ยผมแหงนอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย หมดหมดวิ่งหมดวิ่งหมด โดนอีกที งือ เอาไปอีกที
มันเข้าไป
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่า ให้เขาชุบไหมให้โอกาสเขาไหม ไม่ได้วะไม่ได้วะ อย่าประมาทนะ ไปก่อนอีกที หมดหมดหมดทาง เรียบร้อยครับ ฟาดเข้าไป
ขอมาแล้วกัน
ว้าว สุดยอดไปเลยนะ หล่อซะไม่มี เรียบร้อย